ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับ ที่ได้มายืนตรงนี้ ผมมาที่เนี่ย ก็เพราะผมมีปัญหาค้างอยู่ในใจ
อุ้ย
ผมเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
เอาบอกไปแล้วว่า
แล้วมีคนหนึ่งที่นี่ มอบหัวใจกับเขาให้กับผม ก็คือครูทอฝันครับ ทุกคนครับ ครูทอฝันเขาจากพวกเราไปแล้วครับ และผมเองที่ทำให้ครูทอฝันต้องตาย
อ้าวสรุปน้องชนจริงๆอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย หรือกูโดนหลอกอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้
อะไรวะ
ที่ครูทาฝันต้องตาย
มึงอันดับแรกนะ น้องอ่ะไม่มีทางชนหรอก ถ้าชนอ่ะกูว่าต้องมีรอยฟกช้ำมากกว่านี้
ไม่แต่น้องบอกว่าเป็นเพราะเขา
เออ
เป็นเพราะรถของเขาไงที่เขาบอกว่าเป็นเพราะเขาเพราะมันเป็นรถของเขา
หรืออาจจะเป็นเพราะเขาจริง ๆ ไม่แต่เขาแต่ส่วนตัวฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันขับชนจริง ๆอ่ะเขาจะตัดมาใส่ตัวอย่างทำไมวะว่าแบบว่าพูดว่าแบบเป็นเพราะเขาทำให้ตาย
ไม่นะอีกอย่างหนึ่งนะที่นางนางโทรไปหา
อ่า
เพื่อนนางอ่ะ
อ่า
แสดงว่านางก็ต้องรู้เลยว่าใครเป็นคนชน ถูกปะ
แล้วก็ตอนที่น้องนั่งร้องไห้อ่ะ กลับมากลับมาบ้านแล้วนะ
โอ้ กลับมาบ้านแล้วนะ
ไม่ไม่ได้อยู่กับหัวหน้าแล้วอ่ะ
ไม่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 ใช่ตอนน้องกลับมาอ๋อที่น้องให้เมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่ที่นั่งร้องไห้ที่อย่างเงี้ย
เออนางกลับมาอยู่บ้านแล
ร้องไห้ที่บ้านตัวเอง้อ่ะเออก็คือโดนไล่มาเหรอ
ว
กูไป search ได้ไหมว่าใครเป็นคนขับรถชน
ไม่ได้สิเราจะไปดูยังไงได้ไง อ่ะ
search Google แบบรู้ไหมใครฆ่าทอฟัน
ใครชน
เทียน ไม่ได้ฆ่าอะไร
ไม่ไม่ตลกแล้วมึง
ไม่อะไม่ได้
กูว่าแล้ว
บ่ได้
อารยาที่อะไรที่เรียบเรียงชื่อมั่วหมดพยูนอารยาไหนล่ะ
อะไรยาคือคนถูกฆ่าไอ้ควาย
ที่นี่เรียบเรียงชื่อมั่วหมดเลย ทุกคน